โอเค สวัสดีครับ โอ้เสียงดีมาก โอเค ผมมีมือสองอีกตัวนะ นี่สวยมากเลย ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย ตัวนี้จะเป็น Kazuki นะครับผม ตัวนี้ก็คือหลักๆเลยไม่มีไม่ค่อยมีตำหนินะ อาจจะมีพวก ช้ำบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป ก็ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ นอกนั้นก็สวยเลยนะครับผม อ่า โอเค ตัวนี้มันจะเป็น tele คล้ายๆเป็น เทเลอคูสติกนะครับ ก็ตามตามตามในรูปนี้แหละนะครับผม ลายไม้สวยมาก ตัวนี้ผม ผมเอาแค่ สองพันแปดร้อย พอ ท่านใดพร้อมปิดก็ปิดก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงให้ดูก่อนตัวนี้ อ่า สาย สายมันยังไม่เก่ามาก ก็ยังเล่นได้อยู่ปกตินะครับผม โอ้ยตัวเนี้ยมือหนึ่งเกือบ เจ็ดพัน นะครับผม โอเค นอกนั้นก็สวยหมดเลย สายก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ลายไม้โหดมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูก่อน อันนี้เป็นเสียงที่เล่นผ่านตู้แอม volume อันนี้เออโทนโทนพูดผิด ใช้งานได้หมดเลย อ่า อยู่ที่ประมาณนี้ โอ้ เสียงดีมาก ราคานี้อย่าคิดมากครับผม อ่า ผมให้สำหรับคนที่พร้อมแล้วกัน ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับผม เป็น เทเลอคูสติก นะครับผม เอ้า ผมลืมบอกไป ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ได้เล่นผ่านแอมอ่ะ เดี๋ยวผมลองปิดแอมก่อน เสียงมันจะออกเป็นเหมือนพวกกีตาร์ไฟฟ้า เนี่ย เสียงที่ผมไม่ได้เล่นต่อแอม มันจะออกแบบนี้ แต่ถ้าเราเล่นต่อแอม อันนี้คือเสียงที่เล่นผ่านแอม อ่า โอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับผม ผมให้สำหรับคนที่พร้อมเท่านั้นนะครับผม อ่า ค่าจะส่งแบบโอนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทาง เก็บมัดจำค่าส่งก่อนนะครับผม ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มแล้วก็พร้อมมัดจำเท่านั้น สนใจทักแชทได้เลยครับผม ตัวนี้ถือว่าเกินคุ้มครับผมราคานี้ โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยครับผม